หมาตัวเนี้ยเขาเรียกเผ่าอะไร ไม่รู้ เดี๋ยวหมาขอให้ตอบว่าหมาตัวเนี้ยไม่ได้หมาคนเวลากินข้าวเราจะกินตัวจะกินตุ๊กแก
เกไม่มีอ่ะ
เออ เราจะกินตุ๊กแกแล้วแล้วเดี๋ยวจะมอบรางวัลนะวันนี้เราจะให้ให้พ่อพ่อพ่อแม่ด้วยขอให้กินเลยครับขอจิตปรบมือให้ใจใจก็จะมีครับครับ ครับ เอาละวันนี้จะให้ฟังเพลงแต่ละเพลงที่ว่าขอจะเป็นลาวโมลทงขอให้ทุกคนร้องเพลงลอยกระทงด้วยใครร้องได้ด้วยเพลงใจครับ ปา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  ลอยลอยลอยปาปาลอยลอยปาปาลอย
อัดวิดีโอให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลื่อนกล้องให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ร้องเพลงเลยนะ
จับอย่างเงี้ย
อ้าวเมื่อกี้เราร้องเพลงแล้วเมื่อกี้ชิบหายว่าเราร้องไม่เป็น
จับเก็บบรรยากาศหน่อยมันอัดวิดีโออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถือเวลายัง นานเลยเดี๋ยวจะร้องเพลงต่อไป
มันอัดวิดีโออยู่
เอามาเพลงต่อไป แล้วต่อไปโหด้วย
ใช่เปลี่ยน
โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ร้องเลยนะ มึงก็โหยเฮียแล้ว เขาบอกให้โหแล้วไม่ต้องโห เขาแล้วก็โหแล้ว เอาละวันนี้จะเอาแค่นี้พอครับขอให้กินปรบมือให้แค่นี้พอครับขอให้เจ้าสาวครับขอให้เป็นผู้น้อยใจครับขอพี่น้องชาวตัวขอให้เราเจ้าที่ตัวตามวันนี้จะว่าพ่อวันนี้ว่าพ่อเออเป็นอะไรนะ
ล่าพ่อว่า
เออวันนี้ว่าพ่อลูกวันนี้เออว่าพ่อเออเป็นเออเป็นผู้เชียร์ครับวันนี้จะว่าเขาเขาพ่อพอด้วยขอให้เป็นคนตาครับขอให้เก็บปรบมือให้เลย เอาเก่งมากเลยนะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
เออรางวัลใช่เฮ้ยพวกเรา เอาเป็นเป็นตอบแทนพี่ๆหน่อยเออพี่ๆหน่อยเร็วรางวัลใหญ่เลยนะครับมาให้พี่ๆหน่อยเลยครับนะครับมา
อ่าพี่พี่ทีมงาน รับรับมอบรางวัลหน่อยนะฮะ
แป๊บนึงครับเราแป๊บนึงพวกเราไปนั่งข้างในเลยครับพวกเรานั่งเป็นวงกลมตรงนี้เราจะเล่นเกมกันเราไปนั่งเร็วเข้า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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือข้างในก่อน
อ่าเอาให้อ่า พวกเรานั่งเป็นวงกลมเร็วเข้า จัดรถเลย คุณพ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่รถเข็นนะครับคุณพ่อคุณแม่รถเข็นก็จะได้จะได้เล่นเกมด้วยนะครับวันเกมเกมนี้ครับเป็นเกมที่นั่งอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวจะมีชุดสาธิตเล่นให้ดูนะครับ พี่ๆประจำรถเข็นเลยนะครับพี่ๆดูแลด้วยนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่บนรถนะครับที่ไม่สามารถลงมานั่งบนรถได้นะครับ อ่าพี่ๆจัดเป็นวงเลยจัดยังไงจัดเลยเจม เราจะเล่นเกมทาแป้งนะครับพวกเราจัดวงเร็วเข้าคนไหนเป็นวงก่อนได้เล่นก่อนเลย หรือเราจะจัดเป็นกี่วงดี อ่าสี่วงพวกเราจัดเป็นสี่วงเลย วงรถเข็นอีกสองวงนะครับ พี่พี่มองบนนะครับเข้าไปเลยครับไปช่วยช่วยกันนะครับ เร็วเข้าเร็วเข้า
อ่านะครับรีบๆเลยรีบๆเลย
กี่วงเนี่ย อ่าคุณพ่อคุณแม่รถเข็นก็ได้เผื่อพื้นที่ด้วยนะครับเผื่อพื้นที่ด้วยนะครับ
เข้าวงเลยเข้าวงเข้าวง
เกมนี้จะมีการเปิดเพลงด้วยนะครับเพลงนะครับจะมีการเปิดเพลงแล้วก็หยุดนะครับเพลงนะครับเพลงนี้
อ่าลุกเลยลุกเลย
เกมนี้สนุกสนุกนะครับ เตรียมเพลงเลยนะครับ